ทุกคนครับวันนี้เรามารู้จักกันว่าฟีเจอร์ที่น่าสนใจของเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ เบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือถือที่เน้นการเล่นเกม เพราะว่าซีรีส์ของอ่า Infinix เนี่ยเขาจะมีซีรีส์ที่เป็น Hot นะฮะ Hot เนี่ยก็ตอนนี้ก็จะเป็น Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ มีตัว S ต่อท้ายด้วยนะฮะ ราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆนะฮะ จะมีตัวเนี้ยจะมีเป็นแรมหกกิกกับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และสีที่เราเห็นตรงนี้นะครับที่เป็นคลื่นๆสีเขียวเนี่ยเขาเรียกว่า Green Wave นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้องนะครับ กล้องเขาอ่ะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะ ตอนเนี้ยตัวนี้ครับมันเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับราคา ห้าพัน กว่าบาทเองนะฮะ อ่า แต่ว่าทีเนี้ยในการใช้งานต่างๆว่าเหมาะกับอะไรนะครับ อันดับแรกคงจะเป็นเรื่องของการปลดล็อกหน้าจอด้วยใบหน้าเนี่ย ซึ่งมันก็รวดเร็วมาก แล้วก็ด้านหลังก็เป็นการปลดล็อก ด้วยรอยนิ้วมือนะครับ แต่ว่าทีนี้ครับในการใช้งานเนี่ยครับ ตัวนี้ครับเนื่องจากมันเป็นตัวที่มีหน้าจอใหญ่นะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยนะ เออแล้วแบบโหรองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะฮะเขารองรับการเล่นเกมนะครับ การดูหนังนะฮะ ชิปเนี่ยเขาจะเป็นชิป จี แปดแปด นะครับ จะเป็นแบบว่าเขาบอกว่า Dual Chip Processor ฮะ อ่านอกจากนี้นะครับ การใช้งานต่างๆเขาอ่ะ อ่า ยังมีแบตเตอรี่ที่มันรองรับการชาร์จไวนะครับ สิบแปด วัตต์ด้วยกันนะครับ สำหรับตัวนี้เขายังมีเป็นพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มอมอ ให้อยู่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมใช้ไมค์แบบเนี้ย ผมก็จะใช้กับมือถือที่ยังมีพอร์ต สามจุดห้า อยู่นะครับ เพื่อจะ เสียบไมค์ปุ๊บแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีตัวแปลงอะไรนะครับ อ่าสำหรับการใช้งานนะครับ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ย อ่า กล้องหน้าอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีนะครับ ตัวนี้น่า น่า น่าจะเหมาะคนที่อยากจะ อ่า ดูหนังนะครับ อยากจะเล่นเกมนะครับ น่าจะเหมาะนะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้เรา เราถือเห็นไหมมันก็จะมีความเป็นคลื่นๆอยู่อย่างเงี้ยฮะ เออ เราว่ามัน มัน มันสวยนะ แล้วก็ แม้จอมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้มือถือสามารถที่ทำให้จอใหญ่ได้โดยที่ยังจับถนัดมืออยู่นะครับ นี่เราถือมือเดียวนะ แต่ปกติเราเล่นเกมเราถือสองมือมันก็โอเคแหละนะครับ อ่ะ เนี่ย แต่เนี้ยมือ มืออาจจะไปโดนก็ได้นะครับ จริงๆมันต้องสแกนแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่ะ แต่บางทีมือ มือเราจับก็ต้องจับประมาณนี้แหละนะครับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอดีมันเป็น Infinix ใช่ไหมครับ มันก็จะมี ยู ไอ ของเขานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ยู ไอ ของเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรที่เหมาะกับคนที่ อยากเล่นเกมกันบ้างนะฮะ และตัวนี้ก็เป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยแหละนะครับ ทีนี้ Infinix เขาส่งตัวนี้มาให้นะครับ มันเป็นจอยครับ เนี่ย พอเป็นจอยปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่า Gaming Zone นะครับ ก็คือ อ่า Hot Eleven Series นะครับ Gift for You นะครับ มีตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะ มาเปิดดูกันก่อนเนาะ ตัวนี้ครับมันจะเป็นจอยเกมแบบนี้ฮะ อ่า แล้วมันจะมีตัว แง่งๆของมันใช่ไหม อ่า แล้วเราก็กดตรงนี้ได้ เนี่ย อ่ะ เราลองเอามือถือมาใส่ดีกว่า นี่ เราก็ใส่ไปปกติเลยครับ เฮ้ย แต่คืออะไรทุกคนดูสิ มันคือมันสามารถทัชจอครับ เนี่ยเห็นไหม มันทัชจอได้ด้วย อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สนุก นะ อ่ะ ลองไปดูแล้วกัน เดี๋ยวมาดูมือถือเนี่ยครับ ดูดีกว่าครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องมาแล้วครับ นี่ไงทุกคนที่เราบอกว่ามันเป็นแบบ โอ เอส ของเขาอะครับ มันเป็น ยู ไอ เขาเลยนะ ของ Infinix อะครับ อันนี้คือหน้าจอหน้าจอหลักของเจ้า Infinix Hot สิบเอ็น เอส นะครับ ก็ จะมีฟีเจอร์เด่นๆที่น่าสนใจเยอะแหละ แต่ว่าตอนนี้เราจะให้ดูว่าอ่า ยู ไอ เขาเป็นยังไงนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือเวลาใช่ไหม อันนี้เป็นกล้องครับ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย โอเค อ่า ตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็น สี่จี นะครับ ไม่ใช่ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ ก็รองรับสองซิมนะครับ เป็น สี่จี นะครับ แบตเตอรี่นะครับ อยู่ได้นานอยู่นะ อ่า ตัวเขาเขาบอกว่าแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยล่ะ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือกล้องก็เป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นติ่งแบบ เป็นแบบว่าหยดน้ำอะไรมาแบบนี้ เป็นเจาะกล้องแบบเจาะรูนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะมี อ่า การออกแบบอะไรสวยอยู่นะครับ แล้วก็ตัวสแกนนิ้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า หลักๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย อ่า การใช้งานเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูหน้าจอที่เห็นไหม หน้าจอตัวนี้นะสังเกตว่า ยู ไอ เนี่ยมันรู้สึกว่ามันสะดวกนะครับ อันนี้คือเป็น Wi-Fi นะครับ อันนี้สัญญาณมือถือนะครับ บลูทูธนะครับ แล้วก็ อ่า สั่นนะครับ แล้วก็ไฟฉายนะครับ โอ้ สว่างมากเลยครับ อ่า แล้วก็อันนี้ครับ เราเปิดให้มันสว่างสุดก็ได้นี่เห็นไหม อ่า มันก็จะได้แบบว่าสว่างสุดๆ แล้วก็รองรับเป็น Dark Mode ด้วยนะฮะ นี่ ลองเลื่อนลงมานะครับ นี่มาดูตรงนี้ คือเรามองว่า อ่า เจ้า ยู ไอ เขาอะมันรู้สึกว่ามัน อ่า ดูแล้วมันเข้าใจง่ายดีนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นการเข้า Airplane Mode นะครับ ปล่อย Hotspot นะฮะ โหมด Ultra Power นะครับ Auto Rotate นะครับ กดเข้าไปได้นะครับ Dark Theme นะครับ กด Dark Theme ได้นะครับ มันก็จะประมาณเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Dark Theme นะฮะ อ่ะ เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะ screenshot ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Location นะครับ โหมดห้ามรบกวน One Hand Mode น่าสนใจเพราะว่าเรามองว่าจอมันใหญ่ใช่ไหมครับ หกจุดแปดเจ็ดแปด นิ้วอย่างเงี้ย เออ มันก็พอจอใหญ่ปุ๊บมันก็ไม่สะดวกเวลาที่เรา เก้า นิ้วเห็นไหม เรา เก้า นิ้วไม่ถึงครับ พอมันเป็น One Hand Mode แบบนี้ครับ มันก็จะแบบว่าสะดวกในการที่จะกดนะ สมมุติว่าเราจะกดโทรอย่างเงี้ยครับ อ่า เราจะกดโทรอย่างเงี้ย เราก็กดได้เลยอ่ะ มันมันสะดวกมากๆเลยครับ อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะนี่เราอ่ะก็กลับด้านเหมือนกัน ได้เหมือนกันนะครับ กลับด้านได้ หรือว่ากดปิดเลย ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะอันนี้คือ one hand mode นะ อ่า ตรงนี้ก็จะมี WhatsApp Mode นะครับ มีโหมด Eye Care นะครับ สังเกตดีๆนะ ตอนนี้มันสีขาวๆอยู่ใช่ไหมพอกดปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองๆครับ ก็ทำให้เราแบบว่าถนอมสายตา แต่ว่าตอนนี้เราปรับมันสุดอยู่นะฮะ อ่า มันก็จะเหลืองๆแบบนี้แต่เกิดเฮ้ยทำไมจอเป็นไรอ่ะ เออ จอทำไมเหลืองๆเนี่ย โอ้ ก็มาปลด Eye Care ออกได้นะครับ ก็สังเกตไหม มันก็จะกลายเป็นสีขาวอย่างนี้แล้วนะฮะ Screen Recording ก็คือการ จับภาพหน้าจอวิดีโอครับ ซึ่งเป็นแบบว่า Silent คือเงียบ คือไม่มีเสียงพูดเราไปอ่ะ แต่จะเป็นจับภาพหน้าจอเวลาเราเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า แล้วก็มี game mode ครับ อย่างที่เราบอกว่ามันมีประโยชน์มากกดค้างเนี่ย มันจะเข้า game mode ได้เห็นไหม game mode เนี่ยก็จะทำให้แบบว่าประสบการณ์ในการเล่นเกมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ปิด noti ที่รบกวนกวนใจตอนที่เราเล่นเกม แล้วก็ การมีตัวที่ช่วยในการเล่นเกมต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการ กำหนดเรื่องของการแจ้งเตือนการโทรการอะไรต่างๆนะครับ การ anti addict ก็คือการ anti การเล่นเกมติดเกมอย่างเงี้ยฮะก็มันกำหนดได้ว่าวันหนึ่งเล่นเกมได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เตือนเรื่องสุขภาพนี่แหละ เรื่อง parental control ต่างๆนะครับ อ่า ก็จะมีเรื่องของการ กำหนดเรื่องของการเล่นเกม ซึ่งปกติแล้วว่ามันจะมีการ ปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา turn off ตัวนี้ครับ มันเวลาเราอยู่ใน game mode เนี่ย มันก็จะทำให้แบบเวลาเรามือไปบังตรงเซ็นเซอร์พวกนี้มันก็จะไม่ทำให้หน้าจอมันมืดลงอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันมันจะเสียสมาธิในการเล่นเกมแล้วมันจะหงุดหงิดมากเลยอะนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่มันช่วยเรื่องของ network ครับ อ่า ปกติอะถ้าเกิดว่า อ่า มันมี Wi-Fi บางทีมันก็ไปเกาะ Wi-Fi อย่างเงี้ย ซึ่งมันมันอาจจะ ไม่ work นะครับ มันจะทำให้เล่นการเล่นเกมมันไม่ work นะฮะ อ่า แล้วก็ floating window ก็คือว่าเวลาที่เราเล่นเกมเราสามารถที่จะ อ่า เล่นเกมแล้วใช้แอปอื่นไปด้วยนะครับ มี Chrome อย่างเงี้ย มี Message อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี Messenger อย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งคุยไลน์ไปเล่นเกมไปก็ทำได้เหมือนกันนะ เอามาให้ดูนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เอ็กซ์ โอ เอส Family ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวนี้เขาเรียกว่า ตัว สแกน คิว อาร์ Code ครับ นี่ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะครับ เนี่ย ก็ใช้ตัวนี้สแกน ปกติเราใช้ลายสแกนใช่ไหมอ่า ตัวนี้นะครับจะเป็น X Theme ก็คือว่าจะมีธีมต่างๆให้เราเลือกนะฮะ เนี่ยมันก็จะแบบเลือกธีมอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งหมดแบบพวก wallpaper ด้วยนะ มีแบบว่าธีมอะไรต่างๆนะครับ ให้เราเลือกนะครับ Phone Clone ถ้าเกิดใครใช้มือถือนะครับ รุ่นเก่าอยากจะโคลนข้อมูลนะครับ ย้ายข้อมูลมาที่มือถือรุ่นใหม่ก็ทำได้เลย อ่าแล้วก็อันนี้น่าสนใจคือ X Share ครับ คือจะเป็นการใช้งานที่เหมือนกับว่าเราแชร์อุปกรณ์นะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่ง X Share ตัวนี้ครับก็จะเป็นการแบบว่าอ่าให้ทั้ง สองเครื่องนะครับ ติดตั้ง อ่า ใช้งาน ด้วยกันนะครับ เพื่อ Connect กันนะครับ ก็จะเป็นการแชร์นะครับ อย่างนี้อ่ามี New Home Page มีอะไรให้ใช้งานมี File Manager ให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า X Share นะฮะ อ่า สมมุติว่าเราเป็นเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันอ้าวเอาไม่ชอบเอาตัวนี้แล้วกัน อ่าปา ไปต่อนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีง่ายๆเลยก็คือมี Send กับ Receive ก็คือส่งแล้วก็รับนะฮะ เราก็กดส่งกดรับได้เลยนะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็จะ ไปเข้ากับ อ่า การใช้งานแอปต่างๆนะครับ เราก็จะเลือกนั่นนู่นนี่แล้วเราก็ส่งไฟล์ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นกลตัวช่วยในการ transfer นะ มีวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องใส่หูฟัง สามจุดห้า ด้วยนะ มันก็จะเป็น เสาอากาศนะฮะ อ่า ก็โดยรวมนะครับ ตอนนี้ก็ หลักๆก็คงจะเหมาะกับคนที่อยากจะเล่นเกม อยากจะมีหน้าจอใหญ่นะครับ อ่า มาดูเรื่องของการดู YouTube ดีกว่าฮะ อ่ะ เราลองดูนะฮะ เราลองเปิดดูนะ นี่ อันนี้คือการดู อ่า เห็นไหม มันคือจะพบว่า จอมันจะไม่เต็มใช่ไหม เราสามารถจะถ่างให้เต็มได้เห็นไหมฮะ ถ่างให้เต็มจอได้นะครับ มันก็จะมีรูๆ กล้องอยู่ตรงนี้นะฮะ สังเกตนะ อ่า มีกล้องอยู่ มาฟังเสียงดีกว่าครับ
Everything on me, yeah. I'ma tip myself, I'ma spend it on myself. I'ma drop it like it's pouring. I'm
อ่า โอเค ถือว่าลำโพงเขาดังอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เขามองว่าเขาเป็นแบบ Dual Speaker เลยนะ คือแบบว่าถ้าเกิดใครเล่นเกมหรือว่าแบบดูหนังมันน่าจะชอบเลยแหละ เพราะว่าจอเขาใหญ่ไง แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ จริงๆแบบพอจอใหญ่ปุ๊บอะ พอมันมีลำโพงเงี้ย ถ้าเกิดตอนที่เราดูหนังนะครับ หรือดู เอ็ม วี ดูอะไรนะ อยากจะให้อยู่วางไว้กับไอ้เจ้าตัว ตัวที่วางมือถือนะครับ มากกว่านะครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันก็จะไปบังลำโพงนะครับ มือเราจะบังลำโพงเองถ้าเราถืออย่างเงี้ยนะครับ อ่า แต่ปกติส่วนใหญ่คนดูหนังก็จะ ก็จะดูถือถือดูอยู่แป๊บๆอยู่แล้วก็จะวางวางไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมันจะมีตัว cleaner นะฮะ ก็จะเป็นการ อ่า clean นะครับ มันก็จะมีแบบจรวดวิ่งอย่างเงี้ย ก็จะช่วยแบบว่า clean memory นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แรม หก กิกนะฮะ ตอนนี้ แรม หก กิกถือว่าใช้งานได้แบบลื่นๆสบายละ ไม่ต้องไปห่วงละ ถ้า มาตรฐาน standard แปด กิกก็ใช้ยาวๆไปนะครับ Power Management นะครับ ตัวนี้จะช่วยจัดการเรื่องของแบตเตอรี่นี่แหละนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะช่วยเรื่องแบบว่า Power Boost นะครับ นี่ก็ทำให้แบบว่าเราใช้งานได้แบบ ยาวขึ้นประมาณ สอง ชั่วโมงนะฮะ ก็จะแบบว่าเปิด Dark Theme นะครับ ปรับความละเอียดหน้า อ่ะ ความสว่างหน้าจอให้มัน อ่ารีลงนะครับอ่า ปิดการสั่นสั่นตัวเครื่องครับเมื่อมอเตอร์สั่นนะฮะแล้วก็แบบว่าพวก gesture ต่างๆนะฮะ ปรับเสียงปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับแบบว่าดูแบบประหยัดแบตอะ แล้วก็แบบว่า wake screen noti อะไรต่างๆ แล้วก็เอาจากหน้าจอที่เป็นรองรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็กลายเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ ตัวนี้นะครับจะช่วยให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้น แล้วก็อย่างอันเนี้ยที่เป็น Ultra Power Saving ตัวนี้ครับ มันก็จะ ปิดทุกสิ่งอย่างไงฮะ จะเหลือแค่อะไรปะ เหลือแค่ เอส เอ็ม เอส Calendar นะครับที่ใช้ได้นะครับ เนี่ยโทรโทรออกรับสายได้นะครับ ได้แค่นี้เองนะครับ แต่ว่ามันทำให้คุณใช้แบตได้ยาวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงก็ อู้ก็หลายวันอยู่นะ เออ อ่า แล้วก็อันนี้มีให้เลือกอย่าง Charging Completion Tone นะครับ ก็จะมี เสียงนะครับ แจ้งนะครับ ตอนนี้ก็แบตเตอรี่อยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าตัวนี้แบตเยอะเหมือนกันนะฮะ มันออกมาสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกม อยากจะดูหนังอยู่แล้วล่ะ นะครับ อ่า จอใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ ถือว่าครบครันแล้วก็คุ้มค่าเลย อ่า งบก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ชื่นชมเลยนะครับ เพราะว่า Infinix เขาเอ่อมาพร้อมกับความคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับ อ่ะ จากที่ได้ใช้งานเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบนะครับ เพราะว่าอ่ามันได้จอใหญ่นะครับ มันได้แบตอึด สแกนนิ้วสแกนใบหน้าครบครันทุกอย่างกล้องก็ดีนะฮะ แล้วก็อ่าด้วย ราคาเนี่ยที่มันเข้าถึงได้ง่ายนะฮะ ก็เลยมองว่าอ่าคิดว่า ถ้าเกิดมีงบ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ย แล้วอยากจะได้มือถือเล่นเกมนะฮะ Infinix ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันได้จอแบบ ใหญ่อะ ได้จอใหญ่แล้วแบบว่าการใช้งานต่างๆ มันถือว่ามันดีมากๆนะฮะ อ่า แล้วก็ตระกูลซีรีส์ Hot เนี่ย มันก็ถือว่าเป็น อ่า มือถือที่รองรับ คนที่อยากจะเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นถ้าไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้งานของคุณเนี่ย อยากได้มือถือจอใหญ่แบตอึด สแกนนิ้วสแกนใบหน้านะครับ ได้ชิป จี แปดแปด นะฮะ แล้วก็จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มีชาร์จไวนะครับ อันเนี้ยแนะนำเลยอีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะ มี ขั้วหูฟังนะครับที่เป็น สามจุดห้า มอมอ ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เคสใส่อะไรให้ครบเลยนะครับ อ่า ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ ก็แนะนำได้เลยนะครับ กับ Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ ไงขอขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ